จ้า จ้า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  จ้า สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Big Muscle Go Away วันนี้ผม ได้มาทำภารกิจลงนวมที่เพื่อนๆหรือว่า FC ติดต่อมาต้องการที่จะให้ผมลงนวมกับนักกล้ามหมื่นแคลเฮียยงครับเดี๋ยววันนี้เพื่อนๆคอยติดตามครับว่ามันจะมันดุเดือดขนาดไหนระหว่าง X-Men กับผู้เฒ่าเต่าเอ้ยไม่ใช่วินดีเซล ดูซิว่าใครจะอยู่ใครจะไปใครจะเป็นผู้รอด ลงสังเวียน Idol Fight ติดตามกันครับ เดือดแน่นอน
ไม่เจ็บคอบ้างเหรอวะไอ้ไข่
อะไร action อะไรวะ
เอาพันมือไง
พันเองไม่เป็น เนี่ยต้องรอให้โค้ชนายยอดนักมวยพันให้
กำครับ
ไงใส่ผ้าพันมือครั้งแรก
รู้สึกมันเป็นอาวุธนะเนี่ยผ้ายังเป็นอาวุธด้วย
มัน save มือครับมัน save
มัน safe ด้วยแล้วเป็นอาวุธด้วยครับ
มันช่วยให้เราต่อยดีขึ้นต่อยแรงขึ้นถ้าเกิดใส่หมัดเปล่าต่อยไม่แรง
ใช่
แล้วก็พัน
มันเหมือนมีอะไรกำอยู่ในมือ
ใช่ครับมันก็ดีขึ้น
ครับผมขอบคุณครับ
เป็นไงพี่ใส่มือ
ใครเปิดกันบ้างพี่วันนะ
เนี่ย
ก็ รู้สึกมันทำให้หมัดเนี่ยกระชับขึ้นแน่นขึ้นนะการพันเชือกนี่ก็สำคัญสำหรับมวยสากลที่ต้องใช้หมัดเยอะๆครับการหมัดแตกการมือซ้นได้
ไหนต่อยลมโชว์หน่อยต่อยลมโชว์หน่อย
พลังเนี่ยอยากจะ
เดี๋ยวพี่เขาบอกว่า
ครับ
ผมต่อยกับใครก็ได้ในซีซั่น2
เอา
พี่ไม่ได้อยู่
ผมไง ผมนี่คือเป็นความลับของทางรายการเลย
จริงปะเนี่ย
แบบสำหรับเฮียยงเลยอ่ะ
จริงเหรอ
<laughs> ไม่จริงครับไม่จริงสวัสดีครับทุกคน
วันนี้คือจริงๆแล้วเราจะมาท้า ไม่ใช่กูไม่ได้ไปท้าเขาหรอกคือเขามาท้ากู
<laughs> ใช่ครับ
คือเขาอยากลงนวมไงอยากเจ็บเหรอพี่อยากวูบเหรอั
ว นนี้แบบอยากข้ามโลกอ่ะแบบ หลับไปเลยอย่างเงี้ย
เฮ้ย คิดใหม่นะ
อยากจุกเนี่ยท้องอยากจุกมากเลยอ่ะ
คิดดีแล้วใช่ไหมพี่
ยังไม่ได้คิดเลย
ไปคิดใหม่นะพี่
<laughs> ครับผม
นะถ้าพี่คิดดีแล้วถ้าพี่จะลองก็ได้ ถ้าไม่อยากเจ็บก็ได้
ต้องอย่างนั้นเลย
จะไปแล้วครับปิดรายการนะผมเจอกันครับสวัสดี
ผมเองต่อยไม่เป็น เดี๋ยว
ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาลงกับวิทย์เนาะ
ครับผม
ก็ทำเต็มที่ผมก็ไม่รู้ว่าจะต่อยเขาเข้าหรือเปล่านะและอย่างจากที่ ได้ฟังพี่วิทย์เล่ามา
ครับ
คนบ้าอะไรใช้มือต่อยลูกมะพร้าวแตกไอ้เหี้ยแล้วก็เป็นคนเรียกกูมาลงนวมด้วยเนี่ยคิดอะไรอยู่เนี่ยพี่
<laughs> ก็จริงๆแล้วผมเองต้องบอกว่าผมก็ไม่ได้ซ้อมลงนวมอย่างนี้นะครับมาเป็น10 ปีละ10 ปีแล้วผมไม่ได้ลงนวมเลยตั้งแต่ผมทำอาชีพแบบเป็นการ์ดเป็นบริการนะครับก็คือ
อันนี้ที่แบบว่าดูแบบ ขู่นี่คือเป็นการแสดง
อันนี้คือโอ้โหในใจนี่เขาตื่นเต้นเมื่อคืนนอนไม่หลับ
เป็นการแสดงใช่ไหม
การแสดงทั้งนั้นเลยเนี่ยตุ๊บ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 อยู่
เดี๋ยวถ้ากูล่วงนะ เดี๋ยวถ้ากูล่วงไปหาไม้ฟาดเลยนะ ก็เดี๋ยววันนี้มาดูกันละกันว่าเราจะต่อยกัน3ยกเนาะ
ครับผม
ก็อย่างที่เมื่อกี้คุยกับโค้ชนายก็จะเป็นยกละ3นาที
ครับผม
พัก2ใช่ไหม
อ่าฮะ
ก็3ยกก็เดี๋ยวมาดูว่าจะอยู่ถึงไหม
โอ้โหร้อนมากในนี้ในสตูร้อนจริงว่ะ
ร้อนไหมร้อนไหม ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยละกันว่าจะเป็นยังไงครับผม
โอเคติดตามเลยครับ
แป๊บนึง ดันหัวเข้าไป ดันหัวเข้าไป นี่พอดีไหม ได้ไหม
ยังเหมือนเดิมมองไม่เห็นเลย
นิดหนึ่งนะพี่เอาหน้าลงเอาคางลงเอาคางลงข้างหลังคางลงหลัง โอเคได้ อย่างนี้เลยพี่เฮดกัดแล้วนึงเอาหูออกกัน โอเคหูออกแล้วฝั่งนู้นออกยัง โอเคฝั่งนี้ออกโอเคได้
โอเคขอบคุณครับ
โอเคมา ผมมาในการจับสลับ
เนี่ยหันมาคุยกับกล้องหน่อยยังไงบ้างพร้อมยัง
ก็รู้สึกอึดอัด
อึดอัด
<laughs> ใส่ไป
ไม่เคยใส่ไหมชีวิตที่เคยเกิดมาเคยใส่ไหม
ไม่เคย
ครั้งแรก รู้สึกยังไงบ้าง
ก็เฉยๆนะ
รู้สึกแน่นหัวไหม
แต่รู้สึกมันไม่ฟรีดอมมันไม่อิสระ
โทษนะ เออว่ะมันก็มันแน่นเลย
มันแน่นกันหมดเลย ไม่เคย
อันนี้3 บล็อก 2เอาเต็มแรงที่ได้
จริงเหรอ
มีปัญหาใช่ โอเคนี่นะครับ3 บล็อก 2นะโอเคนักมวยเกมตัวนักมวยเกมตัวผมบอกเองนะ
ไม่บอกกันมา
ไม่บอกเลยต่อยเต็มที่ครับต่อยแค่กระจับอย่างเดียว
อ่าฮะ
โอเคแล้วก็ต่อยระหว่างกันโอเคเตรียมตัว เริ่ม หาจังหวะดีหาจังหวะดี เอาเร็วเริ่มเร็วหาจังหวะดีอย่าพยายามกันอย่างเดียวเล่นหลายๆอย่างพร้อมยังไง หาจังหวะดีหาจังหวะเอามาหาจังหวะดี ยืนดีๆยืนใกล้ดิยืนใกล้อย่าปิดอย่างนั้นปิดยังไงปิดยังไงปิดพยายามปิดโต้ด้วยพยายามปิดโต้ด้วยยืนตรงๆทำไมเดินหาเดินหาทำยังไงหมัดหน้าน่ะ อย่าเอาหมัดอย่างนั้นเอาเร็วปิดดีๆเดินเข้าหาเร็ว ดีเดินเข้าหาโจมตีไงโจมตีไง ไปเร็วไม่เป็นไร ป้องกันดีไม่เข้าไม่เข้าโต้ปั๊บดีเอาไม้โต้ดีเลยยืนดีนะ เร็ว ยืนดีๆจับจังหวะได้จับจังหวะไม่เป็นไรไม่คุย ไม่พยายามกันอย่างเดียวดิหลายๆอย่างหมัดหน้าดิอย่าตายดิหมัดหน้า มาหมัดหน้าดิ ดีเอามาหมัดหน้าดีไหลไหลออกจังหวะหลายจังหวะดีอย่ากลัว เอามาดีหาจังหวะดีต่อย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 ดีนะโดนแล้วนะตั้งสติดีดิยังไงยังไงปล่อยจังหวะยังไงจังหวะถอยออก หมัดหน้ายังไงหมัดหน้ามีฮุกมีอะไรบ้างไม่เป็นไรมีฮุกมีอะไรยืนดีๆมีฮุกมีอะไรด้วย ไม่เป็นไรป้องกันดีป้องกันดีโต้ด้วย ครับเอามายืนดีๆ
เดี๋ยว
เอามาเอามาเอามา
หาย
มามามา ยืนขึ้นยืนขึ้น โอเคมา เอาใหม่ตั้งสติมีแค่นี้พอมีแค่นี้พอเร็วอย่าเก่งอย่าเก่งบอกอย่าเก่งมีโต้ด้วยยังไงยังไงป้องกันปุ๊บโต้โดนไหนไหมโดนคู่สู้ไหนไหมอย่าขาลอย ใช้สติใช้สติดีใช้สติดีเอาใหม่เอาใหม่ป้องกันปล่อยกันปล่อยกันเอาใหม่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 
มองไม่เห็น
แล้วมึงอยู่ก่อนนี่มีกับก็ครึ่งด้วยบอกไว้ก่อนตั้งสติ
มา
เอาดูอย่ากลัวคู่สู้พยายามเข้าไปดิจังหวะสวยมียังไงมีฮุกมีอะไรด้วยดิต่อยใกล้ยังไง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 ปั๊บปั๊บสวยต่อยใกล้ยังไงจังหวะงัดขึ้นงัดบนได้ งัดบนได้เอาไม้จะโดนได้ยืนดียืนดีตั้งสติที่ซ้อมไว้ยังไงที่ซ้อมไว้ยังไงยืนดีเอาลูกขายืนดียังไงมีฮุกมีอะไรบ้างดิเอาไม้เอาไม้ยืนดี ยืนดียืนดี ยืนดีเอาไม้ไม่เป็นไรเพิ่มมายืนปุ๊บบวกเลย
เออเออ
ครับมาเร็วหาจังหวะได้เร็วเขาดูด้วยกันเขาดูด้วยกันเร็วเขาดูด้วยกันเร็วหายใจลึก
ลำตัว
ทำไมเร็วนี่30 วิ หายใจลึกหายใจลึกตั้งสติได้เขาโดนแล้วเร็วเร็วเร็วปั๊บเอาใหม่ตั้งสติดีพอตั้งกันดีหมัดแยบได้แล้วเห็นไหมมีฮุกมีอะไรด้วยหมัดฮุกยังไงหมัดฮุกยังไงเอาใหม่ตั้งสติป้องกันปึ๊บได้ได้ไม่เป็นไรเห็นไหมเขาเริ่มทำไมไม่ได้แล้วแต่จังหวะได้10 วิแล้ว10 วิแล้ว เร็วหายใจเร็วเร็วเขาหมดแรงแล้วเร็วมีแยบมีอะไรด้วยมีฮุกคืนด้วยปั๊บโดนเต็มๆเลยเร็ว เร็วเร็วเอาพัก เห็นไหมพอต่อยเขาได้เขาก็ไม่กล้าต่อยแล้วหายใจลึก เร็วเร็วเอาพักไปก่อนเดี๋ยวไม่อัพหมด
เป็นไงบ้าง
หายใจไม่ค่อยทัน
หายใจไม่ค่อยทัน
โอ้ใช้ได้
เป็นไงกาดมันปิดตาใช่ไหม เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
หายใจไม่ทัน เหนื่อยอยู่
เดี๋ยวหนึ่งนะโอเคหา step ดีๆหายใจลึกคราวนี้เริ่มจับทางเขาได้มันก็ไม่เหนื่อยโอเคมาเริ่มโอเคมาใช้จังหวะหมัดหน้าให้เยอะหมัดหลังให้เยอะยังไงยืนดีไม่เป็นไรไม่เป็นไรปึ๊บปึ๊บสวยเอาแหละเอาแหละไหมยืนดีๆขาจะตายขายังไงขาจะตายสวยนั่นแหละขาแค่นั้นแหละเข้าไปปึ๊บจังหวะยัดมาแหละเอาไม้ปึ๊บปึ๊บอะไรเอา ได้ไหมพี่ได้ไหมหาจังหวะดีๆหาจังหวะดีๆชีวิตป้องกันตัวดีชีวิตป้องกันตัวดีโอเคหาจังหวะต่อยหมัดหน้ายังไงเอาไม้หมัดหน้าเข้าไปต่อยใกล้ไงเอาไม้หายใจลึกหายใจลึกเข้าไปต่อยใกล้ไงเดินให้แกต่อยเข้าไปต่อยใกล้ปิดสวนปิดสวนปิดสวนเอาไม้ชีวิตป้องกันตัวดีปึ๊บปิดสวนปิดสวนยังไงปึ๊บเอาไม้ยืนดีๆยืนใกล้ยืนใกล้ไม่โดนปึ๊บปิดปึ๊บลงท้องลงไงขึ้นบนต่อยใกล้ยังไงเดินเข้าไปหาจังหวะดีเห็นไหมปึ๊บปึ๊บเอาไม้ขาหลังยังไงขาหลังเอาไม้ยืนดีๆขาหลังอย่ารีบอย่ารีบ เอาไม้ขาหลังดีๆปึ๊บสวยปึ๊บหมัดหน้ายังไงปึ๊บเอาไม้เอาไม้ ลงท้องเลยดิปึ๊บเลยหมัดหน้าเย็บเข้าไปดิเอาไม้เห็นไหมเขาหาจังหวะเราก็หนีเอาแหละปึ๊บเย็บเอาไม้เย็บไปหาจังหวะปั๊บเอาไม้ไม่เป็นไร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 ลงลงลงเดี๋ยวละหายใจลึก โอเคเอาใหม่หายใจลึกหายใจลึกนะอย่าถลมอย่าถลมเยอะเอาใหม่ลูกโอเคหายใจลึกเอาลงมา โอเคไปลูกหาจังหวะตรงไหนบวกไม่ได้ไม่ต้องบวกโอเคเข้าไปหาโลเดินโลเร็วเหลือนาทีสุดท้ายไม่ต้องเอาไม่เอาจังหวะนั้นไม่ได้ไม่เป็นไรอย่าตัวนี้นะสวยอย่าปุ๊บเอาใหม่อย่าโตใจหมัดหน้าเป็นศอกเขาออกดี ออกดีปุ๊บยับลงท้องลงหน้าบ้างดีหมัดหน้าปุ๊บหาจังหวะดีหาจังหวะดีปุ๊บปุ๊บเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ต่อยอย่าเบี่ยงเกินอย่าเบี่ยงเกินแค่เอาทีเดียวพอทีเดียวพอทีเดียวพอปุ๊บเอาใหม่ได้ไหมเขาไม่มีจังหวะออกแล้วปั๊บเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไม่เป็นไรป้องกันตัวป้องกันตัวป้องกันตัวลองสู้ได้โซ่สวยเลยนะเอาใหม่ดีปุ๊บเอาใหม่พอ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 หาจังหวะดีเอาใหม่ ตั้งสมาธิต่อยแคบต่อยแคบโอเคโล20 วิ20 วิโลเดินหาคู่สู้โลไม่เป็นไรป้องกันตัวตัวสู้เห็นไหมเขาต่อยไม่ได้เอาไปเขาต่อยไม่ได้เขาก็มีการต่อยเอาใหม่ไม่เป็นไรลูกเดินเข้าไป โอเคโล10 วิ10 วิ
10 วิ
ดูไป โอเค หายใจลึกมาก่อนที่กัน คือต่อยเขาได้แล้ว
ไงยกสอง
ก็ไม่โดนเยอะเหมือนยกแรกนะ
เดี๋ยวให้เขาถอดให้แป๊บนึง
น้ำหนักเราเยอะพอเราจังหวะแกให้แกตกใจ
ครับ
เข้ามาแต่ก็พยายามนั้น
ครับ
แต่ป้องกันตัวด้วย
ครับ
เพราะว่าโอเค แต่หรือว่ายืนหาจังหวะก่อนแล้วแต่พี่จะออกสไตล์ไหน
ได้ครับ
โอเคมาครับเตรียมตัวยกที่3ฟังเสียงนะโอเคหายใจลึกพยายามออกดีๆ โอเคเริ่มโอเคมาพยายามหาจังหวะดีมันหน้าสปริงขายังไงอย่ายืนตายยืนยังไงยืนยังไงยืนยังไงขาน่ะ ทำไมพอเข้ามาปุ๊บมาดีสวยไม่ต้องตามไม่ต้องตามพอ แค่นั้นแหละปุ๊บสวยออกหาจังหวะออกเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ได้ไหม
หมุนอยู่
โอเคหาจังหวะหาจังหวะดี เอาใหม่หาจังหวะไม่ตื่นเต้นไม่ตื่นเต้น ชีวิตป้องกันตัวดีพยายามเดินเข้าไปโลดนิดนึงอย่าเก่งอย่าเก่ง ออกตรงๆออกตรงนี่เลยออกตรงๆไม่เอาพอแค่นั้นพออย่าถลำหมัดหน้าปุ๊บเอาไม่เป็นไร ถูกไหมหายใจลึกหายใจลึกหาจังหวะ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  หาจังหวะเอาใหม่หายใจลึก ลึกเอาใหม่อย่าโดนนะเอาดีๆหาจังหวะดี เอาดีนั่นแหละตามยับยับยับเอาใหม่พอแค่นั้นพอเห็นไหมมา ไม่พี่การมันไม่ได้นะ มากันดีกันดีเอาใหม่ยืนที่สู้ดีเอาใหม่อย่าเอียงเห็นไหมช่องเปิดอย่าเอียงเอาไอ้เพิ่งโอเคโอเคเอาใหม่ โอเคเอาใหม่ตั้งสติดีพี่ตั้งสติดี
ครับ
ตั้งสติดีอย่ายืนให้คู่สู้ต่อยนะเอาใหม่เอาใหม่ดูหายใจลึกหายใจลึกใช้จังหวะดีแล้วเริ่มอ่านคู่สู้ช้าแล้วเริ่มหมุนไม่ได้ หมุนทางเดียวอย่าอยู่ทางเดียวอย่าอยู่ทางเดียวอย่าเอียงให้เขาต่อยหมุนไปเรื่อยหมุนไปเรื่อยหมุนไปเรื่อยเอาดีเอามาหมุนไปซ้ายหมุนไปขวาดีหมัดหน้าพยายามทำคู่สู้เฮ้ยมาดีตามมุมของไอ้นี่ เอาใหม่ใหม่ใหม่ มาแน่สวยป้องกันยังไงป้องกันหมัดเยี่ยมควายได้นะหมัดเยี่ยมควายได้นะเอามาดูแล้วเอามาช้ายับช้าเห็นไหมแค่หมัดเย็บเบาๆพีป้องกันตัวด้วย โอเคนาทีสุดท้ายโอ้ไหนนะเริ่มได้นะ เอาใหม่เอาใหม่อย่าเข้าไปงั้นการหน้าตรงหมัดหน้าตรงป้องกันตัวไม่เป็นไรเดินมาเริ่มเอาแล้วโอเคเอาใหม่นะหายใจลึกดีดิอย่ากระโดดหนี
นาทีสุดท้ายพี่
เร็วเร็ว
นาทีสุดท้ายต้องเดินแล้ว
โอเคกระโดดง่ายปัดได้ง่ายใส่ง่ายปุ๊บต่อยปั๊บเอาใหม่เอาใหม่อย่าหลงตัวอย่าหลงตัวปั๊บดีดีเอาใหม่นะโอเค ได้
แรงยังไม่ถึงแต่ว่า
แต่น้ำหนักพี่วิทย์เท่าไหร่
ตอนนี้เรา93
103พี่เท่าไหร่85โอเคน้ำหนักแกรีดมาแต่ว่าได้ เดี๋ยววางมาใหม่
หมัดมันเริ่ม
ก็รู้น้ำหนักหมัดทั้งคู่แล้วก็ พี่วิทย์ก็น้ำหนักหมัดสุดยอดมากแต่พี่นักกล้ามก็เพิ่งไปแข่งกล้ามเพิ่งมาฟื้นฟูก็ ถ้าเกิดสำหรับผมเป็นโค้ชนะก็ตอนนี้ก็
ยังไม่100
ไม่ได้ไม่ร้อยเลย
50
ไม่ใช่50เลย
30
คือ มัน เริ่มดูได้นิดๆแต่ไม่ใช่แบบว่าดีเริ่มดูได้อยู่แบบว่า
อะไรนะคนไหนผมรู้สึกเลยจากเทปแรกที่เฮียยงไปต่อยกับจากใครนะพวก นั่นแหละเหล่า
หลายคนเลย
หลายคน
ผมรู้สึกว่าหมัดเฮียยงเป็นหมัดเนื้อมันช้ามาก
แต่ตอนนี้
ตอนนี้มันเริ่มมันอิสระมากขึ้นิ่
เร มเร็วใช่แล้ว
ปักแก
แกโดนหลายหมัดนะ
ปกติ
เพราะแกไม่ใส่ฟัน
แกโดนหลายหมัดอยู่
ผมเปิด
ยาง
ใช่แกไม่ใส่พยางแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ
หน้าตลอด
แบบว่าน้ำหนักตัวแกเยอะการลงการคือยกแรกอะต่อยไม่ดีเลยเพราะว่าตกใจเพราะว่าพิวิทย์ขู่ไงพิวิทย์ขู่รูปร่างพิวิทย์โหด
ครับ มันโดนการขู่
ใช่แต่ครั้นี้พอจับจังหวะได้แล้วก็มีจังหวะต่อยได้
เริ่มสวนครับ
แต่ถ้ากับพิวิทย์ แบบว่ามีทักษะในการต่อยมวยนะคือพี่นักกล้ามสู้ยากมากแต่ตอนนี้แกก็
มีน้ำหนักห่างกันตั้ง8 โลนะ
ใช่แต่ก็8 โลโอเคก็
เราห่างกัน8 โล
ประมาณนี้แหละก็ลูกศิษย์ผมว่าทำได้แค่นี้ก็ยังถือว่าต่ำอยู่ก็อย่าจะซ้อมไม่เยอะกว่านี้
คือมันอะอย่างผมเองผมก็ไม่ได้ลงรวมมาประมาณ10 กว่าปีแล้วอย่างที่บอกจากที่ทำงานนะครับก็รู้สึกว่าเฮียยงเนี่ยจะพัฒนาการช่วงแรกๆอะต่างกันแบบ 30-40% เลย
ใช่ก็
ต่อยดีขึ้นมาเยอะเลย
ตอนนี้ถึงว่าพี่เขามาเป็นแบบว่าผู้ซ้อมให้เลย
เป็นกระสอบทราย
ใช่
เขาอยากให้แบบว่าฝึกให้แบบว่าชนะ
เจอ
อะไรไหม ผมขอท้าเลยได้ไหม ท้าเลย
ครับ
เรียงคิวเนี่ยทีมไมเนตทีมเฮียยง3 4 คน5 คน 10 คนเข้าคิวใส่นวมพร้อมกันแลกกันต่อยพุงใครจุกใครแพ้ออกใครจุกใครแพ้ออก
คือ
เอาไหมเพื่อนคอมเมนต์มา
ไปละ
ระยะผมเล่นได้ แต่ผมว่ามีจังหวะต่อยแต่คนอื่นอ่ะเขาไม่มีจังหวะต่อยเขาเล่นไม่ได้
มายืนให้ต่อยเลยคนนายอย่างเงี้ยแบบถึงคิว
ใช่
ผมมาต้องอย่างเงี้ยผมปั้งเข้าไปคนนายไปปั้งทางโน้นแล้วก็อีกคนปั้งทางโน้นแล้วก็ซ้อนมา
ยัง
ผมขออยู่ทีมพี่วิทย์ได้ไหม
แต่ ไม่มันได้อยู่มันมีจังหวะต่อยอยู่แต่ว่าแค่ทีมงานผมไม่มีใครคิด มีผมคนเดียวก็ตายนั่นเอง
เอาไม่ คนนายเอาขำๆผมว่า FC อยากเห็น
ต้องขำ
FC
ได้เดี๋ยวไปดู
โอเคก็สำหรับผมได้ลงนวมกับเฮียยงมาแล้วนะครับผมต้องกล่าวความชมเชยกับเฮียยงอย่างมากเพราะว่าจริงๆวันนี้เป็นคลิปที่ผมมาท้าเฮียยงนะครับแต่ว่าด้วยได้ลงปะมือแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าเฮียยงเนี่ยมีพัฒนาการดีขึ้นเสียหายละ
ไม่ เหนื่อยแล้วพี่เหนื่อยปุ๊บ
แล้วก็ส่วนตัวผมเองเนี่ยอาจจะไม่ได้ต่อยมา10 กว่าปีแล้ว
คิดเพราะว่าพี่
รู้สึกว่ากำลังมหาศาลเลยแต่ต่อยไม่เคยโดน แต่ถ้าต่อยโดนนี่ผมรู้สึกเลยว่าตัวเฮียยงปลิวตามหมัดผมเลยก็ต่างฝ่ายต่างแลกกันในด้านเทคนิคกับด้าน power ครับก็คนละแนวยังไงก็รบกวนฝากด้วยครับเสียงไม่มีแล้วเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าๆครับว่าเป็นอะไรครับขอบคุณที่ติดตามครับทุกคนโย่